สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่กี้ซอย Channel นะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ชะตาคาเฟ่นะครับทุกคนจังหวัดนครปฐมนะครับผมวันนี้เราจะพารีวิวคาเฟ่ริมทุ่งนาแห่งนี้ทุกคนว่าเป็นยังไงนะครับผมอันนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับวัดไร่ขิงนะทุกคนใครที่มาเที่ยวแถววัดไร่ขิงก็สามารถขับแวะเข้ามาในคาเฟ่ได้นะทุกคนประมาณสิบนาทีเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นลานจอดรถของเขานะกว้างขวางนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศภายในว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นทางเข้าของเขานะสวยดีนะครับผมคลาสสิกดีอะนะมี ที่จอดมอไซค์ด้วยนะครับใครที่จะเอามอไซค์มาก็เข้ามาจอดได้นะครับผมมีเหมือนแบบเป็นทางเข้าสะพานไม้อะไรเงี้ยแข็งแรงนะจากการเดิน
You can say what you want.
โอ้โหทุกคนมีที่นั่งแบบอารมณ์แบบวิวชายหาดอะแต่ว่าอันนี้คือ feel ทุ่งนาก็สามารถนั่งแล้วก็ทอดสายตาชมวิวอะไรเงี้ยมีนกอะไรเงี้ยมาบินมาระยะใกล้สามารถมาถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ได้นะครับผมธรรมชาตินะทุกคนไม่มีแอร์แต่ว่าเป็นพัดลมนะ
I
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะนั่งตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นเมนูของเขานะครับผมร้อยบาทไปถึงห้าร้อย หกร้อยอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นเมนู signature นะทุก โซนนี้เหมือนมีมุมถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ด้วยระหว่างรออาหารนะครับเดี๋ยวเราจะพาดูวิวถ่ายรูปนะครับผมอันนี้เป็นอะไรฮะเป็นเหมือนแบบเต็นท์อะไรสักอย่างอะสามารถเข้าไปถ่ายรูปได้นะครับผมเนี่ยเขาจัดมาให้แบบเรียบร้อยนะมีหนังสืออะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผม เนี่ยมีคนมาถ่ายรูปอะไรเงี้ยอ๋อทุกคนมันพายเรือได้นะครับผมใครที่แบบอยากหากิจกรรมร่วมอะไรเงี้ยมากับแฟนมากับเพื่อนอะไรเงี้ยได้นะครับผม นี่นี่นี่ครับดูครับ นี่ครับสามารถรับน้ำหนักนี่ครับผม อันนี้เรามาช่วงวันศุกร์นะทุกคนถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์อ่ะคนน่าจะเยอะกว่านี้แล้วก็บรรยากาศน่าจะคึกคักกว่านี้นะครับผมนี่ฮะดูวิวแต่ละจุดนั่งแต่ละจุดนะทุกคนบรรยากาศ คลาสสิกมากแล้วนี่ฮะเดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างนะอันนี้เหมือนแบบเป็นเป็นชั้นๆนะให้เราแบบนั่งทานดื่มอะไรเงี้ยมีเครื่องดื่มนะครับผมอันนี้เรามาในฤดูที่เขาเกี่ยวข้าวแล้วนะทุกคนถ้ามาในฤดูที่อ๋อมีข้าวอะไรเงี้ยมันจะแบ่งเป็นเฉดสีอะทุกคนสีเหลืองอ่อนสีเขียวอะไรเงี้ยจะสวยงามมากนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาเลาะ ริมทุ่งนานะครับผม นี่ฮะ feel แบบต่างจังหวัด feel แบบชนบทเลยนะครับผมนี่ฮะต้นข้าวอะไรเงี้ยมีสัตว์เล็กสัตว์น้อยอะไรเงี้ยอยู่ตามริมทุ่งนานะครับผมก็มาถ่ายรูปนะใครอยากได้รูปแบบต่างจังหวัดอะไรเงี้ยมาที่นี่ได้เลยนะครับผมเนี่ยเขาทำสวยนะคือไม่ได้แฉะอะไรนะมีไม้ข้ามฝั่งไม้ก็แข็งแรงนะครับผมเห็นไหมเนี่ยน้ำใสนะครับผม จะพาเดินเลาะดูเรื่อยๆนะครับผมบรรยากาศแถวนี้นะฮะฝั่งนู้นเป็นต้นอ้อยนะฮะต้นอ้อยแบบปลูกระนาบยาวไปถึงนู่นเลยแนะนำให้มาช่วงเย็นนะทุกคนสามารถเดินเลาะแบบผมได้โดยที่ไม่ต้องตากแดดนะครับผมถ้าเป็นช่วงกลางวันก็น่าจะร้อนนะฮะอ่ะให้เห็น feel คาเฟ่นะทุกคนด้านนู้นก็จะเป็นคาเฟ่นะอันนี้ก็จะเป็นถนนวิ่งผ่านใครวิ่งผ่านมาเส้นนี้ก็เห็นวิวนี้ก็แวะมาเยี่ยมชมมาทานอาหารมาถ่ายรูปได้นะครับผม
Already know it's destiny.
Maybe you
ลมเย็นสบายมากที่นี่นครปฐม
resisting it.
ตรงนี้ก็เหมือนแบบเป็นจุดชิงช้ามานั่งเล่นหรือว่ามาถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ก็ได้นะทุกคนเหมือน ฝนจะตกนะฟ้าครึ้มๆนี่ครับทุกคนใครที่แบบมีที่นาอยากมีไอเดียอยากจะทำคาเฟ่อะไรเงี้ยก็คลิปนี้ก็เป็นประโยชน์นะทุกคนสำหรับใครที่จะปิ๊งไอเดียอะไรบางอย่างในการเปิดร้านก็
I understand it can be
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะพายเรือนะครับผม
scary.
โอเคทุกคนอันนี้เราก็พายเรือนะครับผมพายเรือนี่วิธีพายเรือมันจะเป็นไม้สองพายสองฝั่งนะเห็นไหมเราสามารถนี่นะฮะ ซ้าย ขวา
Let you be safe in my arms, baby.
น้ำใสมากเลยนะครับผมทุกคนดูฮะ นี่นะทุกคนวันนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะทุกคนกลางคืนจะสวยนะเพราะว่าเห็นไหมเขาติดไฟไฟแบบล้อมรอบทุกคนดูฟิวฮะโอ้โห สวยงามนะครับผม
Just take a leap of faith. Come on, just take my hand.
อันนี้ก็จะเป็นน้ำนมใบเตยนะครับทุกคน อืมใบเตยอร่อยเดี๋ยวเราจะลองชิมสปาเกตตี้ดูนะครับผม อือหือ อันนี้ก็เป็นปีกไก่ของเรานะครับผมอือหือทุกคนปีกไก่ของเขาแบบ กรอบนอกนุ่มในนะครับผมเป็นการทอดที่กลมกล่อมมากนะฮะ ปีกไก่ของเขาก็ถือว่ารสชาติใช้ได้เลยทีเดียวนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคนรีวิวบรรยากาศคาเฟ่ชะตาธรรมชาตินะทุกคนบรรยากาศก็ประมาณนี้ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้ผมต้องนอนกินลมชมวิว feel ทุ่งนาก่อนนะครับผมยังไม่อยากกลับเลยนะครับผมส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ
Cause our pride is irreplaceable. You don't see this kind of love no more.